คืนวันที่ 22 เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ร้านเรากำลังจะปิดอยู่แล้ว แต่ก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา เป็นเสียงของคุณครูจากโรงเรียนสุธี ท่านบอกว่า คุณคะ ขอโทษที่รบกวนตอนดึกนะคะ พอดีพรุ่งนี้ต้องการขนมด่วนมาก ใช้ไว้พรุ่งนี้เช้าไหวไหมคะ ตอนนั้นเราก็ใจเต้นแรงเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่ออเดอร์ธรรมดา แต่เป็นออเดอร์ถึง 660 ชิ้น ต้องแบ่งเป็น 2 รอบ รอบแรก 7 โมงเช้า 330 รอบ 2 เที่ยงวันอีก 330 ชิ้น คุณครูบอกว่าเป็นขนมจัดเบรกสำหรับผู้ใหญ่ประชุมผู้ปกครองทั้งโรงเรียนตั้งแต่ม.ต้นถึงม.ปลาย ทางร้านแนะนำเป็นโดนัทลิงน้ำตาล original เป็นอันดับหนึ่งของเราที่ทานได้ทุกเพศทุกวัย ทางร้านตอบรับออเดอร์แบบไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะเรารู้ว่านี่คือโอกาสที่จะได้แสดงให้เห็นว่าร้านเดลี่โดนัทสาขาพระพุทธบาทของเราทำได้จริงๆ พอวางสายแล้ว เรารู้เลยว่าคืนนี้เราไม่ได้นอนแน่ เพราะว่า 600 ชิ้นมันไม่ใช่งานง่าย แต่รู้ไหม พอนึกถึงรอยยิ้มของผู้ปกครองและเด็กๆ และคนที่จะได้กินลิงโดนัทของเรา มันทำให้เรามีแรงขึ้นมาจริงๆ เราเริ่มต้นด้วยการใส่ใจทุกกระบวนการทุกอย่างต้องสดใหม่ เพราะเราอยากให้ทุกคนที่ทานของเราได้รับความสุขแบบเดียวกับที่เราใส่ใจทำมัน ค่ำคืนนั้นยาวนานมาก แต่มันก็อบอุ่น เสียงเครื่องผสมแป้ง กลิ่นเนยสด กลิ่นโดนัทที่กำลังทอดอยู่ ทุกอย่างมันคุ้นเคย มันทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรารัก มือเราปั้นโดนัททีละชิ้น ทีละชิ้น ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่แค่ขนมธรรมดา แต่มันคือความรักที่เราส่งต่อให้คนที่จะได้กิน น้ำตาลที่โรยไปนุ่มๆ บนโดนัทที่ยังร้อนๆ มันละลายนิดหน่อย กลายเป็นการเคลือบบางๆ ที่หวานกำลังดี นี่คือลิงน้ำตาล original สูตรที่เราภาคภูมิใจที่สุด พอตี 5:30ท้องฟ้าเริ่มสว่าง เรายังคงจัดกล่องขนมอยู่ 330 ชิ้นแรกพร้อมแล้ว ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนที่จะเอาขึ้นรถ ระหว่างทางแสงอาทิตย์เริ่มส่องเข้ามา เรารู้สึกเหนื่อย แต่ในใจมีความสุข เพราะเรากำลังทำในสิ่งที่เรารัก และกำลังทำมันให้ดีที่สุด ถึงโรงเรียนพอดี 7 โมงเป๊ะ เห็นครูรอต้อนรับอยู่ ท่านยิ้มให้เราบอกว่าขอบคุณมากค่ะ กลัวว่าจะไม่ทัน เราบอกท่านว่าไม่เป็นไรครับ เราสัญญาว่าจะส่งตรงตามเวลา เราเห็นสีหน้าของท่านยิ้มและบอกว่าโดนัทสวยมาก หอมมากเลยค่ะ นุ่มด้วย แบบนี้เลยที่อยากได้ ตอนนั้นความเหนื่อยล้าทั้งหมดมันหายไปหมด เรากลับมาร้านเตรียมของรอบที่2รู้สึกเหนื่อยแต่มีความสุข พอรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง รอบ2เที่ยงวันอีก 330 ชิ้น ทางโรงเรียนนำรถตู้มารับขนม ตามเวลาเหมือนเดิม คุณครูโทรมาขอบคุณอีกครั้ง บอกว่าทุกคนชอบขนมมากๆเลย บอกว่านุ่มหอมไม่หวานเกินไป กินง่ายบางคนกินไปตั้ง3ชิ้นเลยนะคะ คิดว่าจะเหลือเยอะ แต่หมดเกลี้ยงเลย คืนนั้นพอเราปิดร้าน ผมนั่งมองไปที่ร้านเล็กๆของเรา ร้านที่อยู่ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ร้านที่อาจจะไม่ได้ใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยความรัก ความตั้งใจ ออเดอร์ 660 ชิ้น มันไม่ได้แค่ตัวเลข มันคือความไว้วางใจ มันคือความรับผิดชอบ และมันคือโอกาสที่เราได้พิสูจน์ตัวเองว่า ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน เราก็ทำมันให้สำเร็จ เพราะนี่คือ Daily Donut ร้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหัวใจที่ใหญ่ ขอบคุณที่ไว้ใจเรา ขอบคุณที่ให้โอกาสเรา และขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่า ทุกความตั้งใจมันคุ้มค่าจริงๆ